สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีคือเวลาที่หลายคนจับตา เพราะมีรายงานว่า ช่องอานม้าถูกยืนยันการควบคุมพื้นที่อีกครั้ง และทันทีหลังจากนั้น เริ่มเดินหน้าเคลียร์พื้นที่ ตรวจสอบจุดสำคัญ ทั้งบริเวณอนุสาวรีย์และแนวตลาดที่เคยเป็นจุดอ่อนไหว แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์น่ากังวลกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ คือสัญญาณของเกมระยะยาว มีการประเมินว่าไฟสนับสนุนจากฝั่งตรงข้ามลดลงอย่างชัดเจน เพราะแรงกดดันด้านยุทโธปกรณ์และเส้นทางส่งกำลังบำรุง บางกระแสถึงขั้นพูดว่ากระสุนจรวดบางแบบเริ่มร่อยหรอ และอาจต้องขยับไปใช้ระบบยิงอีกประเภทแทน ขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของสมรภูมิยังไม่สงบ เนิน สามร้อยห้าสิบ ถูกกล่าวถึงว่าเป็นจุดปะทะที่ตึงที่สุด การเผชิญหน้าใกล้ชิด และการตรึงกำลังทำให้ทุกวินาทีมีความหมาย และในยุคที่ภาพข่าวกับข้อมูลบนโซเชียลวิ่งเร็วกว่าเหตุการณ์จริง คำถามสำคัญที่สุดคือ อะไรคือข้อเท็จจริง และอะไรคือภาพลวง ต่อจากนี้เราจะไล่เรียงให้เห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละจุด ทำไมตัวเลข เวลา และชื่อพื้นที่เหล่านี้ ถึงกลายเป็นสัญญาณเตือนของการเปลี่ยนจังหวะสถานการณ์ในรอบนี้ หลังจากกระแสข่าวตลอดทั้งวัน รายงานล่าสุดระบุว่า ในช่องเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที มีการยืนยันว่าพื้นที่ช่องอานม้ากลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมได้มากขึ้น และทันทีที่สถานการณ์เริ่มนิ่งลง งานต่อไปที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ การเคลียร์พื้นที่ ไม่ใช่แค่เดินหน้าเข้าไปแล้วจบ แต่คือการตรวจสอบทุกจุดที่เคยเป็นช่องโหว่ ตั้งแต่แนวทางเข้าออก จุดสังเกตการณ์ไปจนถึงพื้นที่ที่คนในข่าวเรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของเส้นทางเคลื่อนย้ายกำลัง สิ่งที่ถูกเน้นในรายงานคือ การจัดกำลังเข้าไปตรวจพื้นที่สำคัญที่อยู่ใกล้บริเวณอนุสาวรีย์และโซนตลาด เพราะสองจุดนี้มักถูกมองว่าเป็นจุดแคบที่ทำให้การเคลื่อนที่และการคุมพื้นที่ทำได้ยาก หากยังมีเศษซาก หรือยังมีความเสี่ยงจากวัตถุค้างอยู่ การกลับไปใช้พื้นที่ตามปกติก็จะยิ่งลำบาก ดังนั้นภาพที่ถูกเล่าจึงเป็นภาพของการกวาดล้าง ตรวจสอบ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้มั่นใจว่าแนวพื้นที่ที่ประกาศควบคุมได้นั้น ยืนระยะได้จริง ไม่ใช่คุมได้แค่ชั่วคราว อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงควบคู่กันคือ แนวสูงที่อยู่รอบพื้นที่ ซึ่งถูกยกชื่อขึ้นมาหลายครั้ง เพราะในสถานการณ์แบบนี้ จุดสูงจะส่งผลต่อการมองเห็น การเฝ้าระวัง และการวางแนวป้องกัน รายงานจึงพยายามอธิบายให้ชมชมเห็นภาพว่า การคุมพื้นที่ไม่ได้หมายถึงแค่เส้นบนแผนที่ แต่หมายถึงการทำให้พื้นที่นั้นปลอดภัยพอสำหรับการตั้งจุดตรวจ การสื่อสาร และการคุมจังหวะไม่ให้เกิดการย้อนกลับมาปะทะซ้ำในจุดเดิม ตลอดช่วงนี้ โทนของรายงานให้ความรู้สึกว่า เกมกำลังเปลี่ยนจังหวะ จากช่วงปะทะหนัก ไปสู่ช่วงยืนยันพื้นที่ และจัดระเบียบแนวหลังบ้านมากขึ้น เพราะเมื่อพื้นที่เริ่มนิ่ง สิ่งที่ตามมาคือคำถามใหญ่สองข้อ หนึ่ง การควบคุมพื้นที่นี้จะต่อเนื่องแค่ไหน สอง อีกฝ่ายจะปรับรูปแบบการตอบโต้ไปทางไหน และนี่คือจุดที่หลายคนเริ่มจับสัญญาณว่า ต่อให้ภาพด้านหน้าดูเหมือนสงบลง แต่รายละเอียดเล็ก ๆ อย่างการเคลียร์พื้นที่ การตรวจซ้ำในจุดสำคัญ และการคุมแนวสูงรอบๆ คือสิ่งที่บอกว่าเหตุการณ์รอบนี้ยังไม่ใช่ตอนจบ แต่กำลังเข้าสู่ช่วงวัดกันที่ความต่อเนื่อง ความพร้อม และความนิ่งของการคุมสถานการณ์ในพื้นที่จริง หลังจากภาพของการยืนยันพื้นที่เริ่มชัดขึ้น สิ่งที่ถูกจับตาต่อมาคือ ความถี่ของไฟสนับสนุน ที่ในรายงานประเมินว่าเริ่มลดลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า โดยเฉพาะการยิงสนับสนุนระยะไกล ที่เคยถูกพูดถึงว่าเป็นแรงกดดันสำคัญในหลายจุด ในมุมมองของรายงาน เหตุผลที่ทำให้ไฟสนับสนุนลดลง อาจไม่ได้มาจากความเงียบเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสัญญาณของปัจจัยหลังแนวรบ เรื่องยุทโธปกรณ์ กระสุน และเส้นทางส่งกำลังบำรุง ที่ต้องใช้เวลาฟื้นตัวเมื่อถูกกดดันต่อเนื่อง เพราะในสถานการณ์จริง ต่อให้หน่วยหน้าแนวพร้อมแค่ไหน ถ้าหลังบ้านสะดุด จังหวะของการปฏิบัติการจะช้าลงทันที รายงานยังสะท้อนภาพว่า อีกฝ่ายอาจต้องปรับวิธี จากการพึ่งพาไฟสนับสนุนหนักๆ ไปสู่การตรึงกำลังแบบประหยัดทรัพยากร หรือเลือกใช้เฉพาะช่วงเวลาที่ได้เปรียบกว่ามากกว่า ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้บางช่วงดูเหมือนเงียบ แต่จริงๆ อาจเป็นการเก็บแรงเพื่อรอจังหวะ ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์ปลอดภัยหรือคลี่คลายแล้ว สิ่งที่ทำให้ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกตึงคือคำว่าเส้นทางส่งกำลังบำรุง เพราะมันไม่ใช่แค่ถนนหรือเส้นทาง แต่คือความต่อเนื่องของการสื่อสาร การขนย้าย และการสนับสนุนที่ต้องทำงานพร้อมกัน หากจุดใดจุดหนึ่งมีปัญหา ผลกระทบจะลากยาวไปถึงแนวหน้าได้ทันที ตั้งแต่ความเร็วในการตอบโต้ ไปจนถึงความสามารถในการรักษาความถี่ของการยิงสนับสนุน ในทางกลับกัน เมื่อรายงานพูดถึงการประเมินว่าสามารถกดดันจนอีกฝ่ายต้องถอยไปแนวลึกกว่าเดิม ก็สะท้อนว่าเกมไม่ได้วัดกันแค่หน้าด่าน แต่วัดกันที่ระบบ ใครจัดระเบียบหลังแนวได้เร็วกว่า ใครรักษาความต่อเนื่องได้ยาวกว่า และใครคุมจังหวะไม่ให้ความได้เปรียบหลุดมือ ดังนั้น ในช่วงนี้ต่อให้ตัวเลขการยิงดูน้อยลง สิ่งที่ต้องระวังคือการเปลี่ยนรูปแบบ เพราะเมื่อไฟสนับสนุนลดลง สิ่งที่อาจเพิ่มขึ้นแทนคือความไม่แน่นอน การเลือกจุด การเลือกเวลา และการเล่นกับจังหวะที่ทำให้สถานการณ์แกว่งได้ตลอดเวลา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมรายงานถึงย้ำให้ติดตามการเปลี่ยนแปลงแบบวันต่อวัน มากกว่าจะตัดสินจากความเงียบเพียงช่วงสั้นๆ อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงมากขึ้นในรายงานช่วงนี้ คือสัญญาณการเปลี่ยนชนิดอาวุธยิงสนับสนุน เพราะเมื่อความถี่ของการยิงบางแบบลดลง ผู้สังเกตการณ์จำนวนมากก็ตั้งคำถามทันทีว่า เกิดจากการปรับแผน หรือเกิดจากข้อจำกัดด้านกระสุนกันแน่ ในรายงานมีการเล่าว่า กระแสข้อมูลภายในบางส่วนชี้ไปที่ภาพเดียวกัน คือกระสุนของระบบยิงจรวดบางรุ่น เริ่มร่อยหรอ จนต้องพิจารณาการดึงระบบอื่นเข้ามาทดแทน และชื่อที่ถูกหยิบขึ้นมาให้คนจับตาคือ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ซึ่งถูกอธิบายว่าเป็นระบบที่เน้นการยิงเป็นชุด ครอบคลุมพื้นที่กว้าง และเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว แต่วิธีเล่าของรายงานก็ทำให้เห็นอีกด้านหนึ่งชัดมาก แม้ระบบยิงแบบครอบคลุมจะสร้างแรงกดดันในเชิงพื้นที่ แต่ก็แลกมาด้วยความแม่นยำที่ไม่ใช่จุดเด่น นั่นทำให้ประเด็นนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเทคนิคอาวุธ แต่มันสะท้อนว่าหากมีการเปลี่ยนจริง รูปแบบความเสี่ยงของสถานการณ์ก็อาจเปลี่ยนตามไปด้วย เพราะเมื่อการยิงเน้นครอบคลุม พื้นที่ปลายทางก็จะคาดเดายากขึ้น และความกังวลด้านความปลอดภัยของคนในพื้นที่ก็จะถูกพูดถึงมากขึ้นโดยอัตโนมัติ ตรงนี้เองที่รายงานพยายามชี้ให้เห็นว่า การเปลี่ยนอาวุธไม่ได้แปลว่าสถานการณ์จะหนักขึ้นหรือเบาลงแบบเส้นตรง แต่มันคือการเปลี่ยนจังหวะและรูปแบบแรงกดดันมากกว่า บางช่วงอาจดูเงียบเพราะกำลังปรับระบบ บางช่วงอาจกลับมาตึงเพราะเริ่มใช้รูปแบบใหม่ และที่สำคัญคือผู้ติดตามข่าวไม่ควรอ่านเกมจากเสียงดังหรือเสียงเงียบเพียงอย่างเดียว แต่ต้องดูแนวโน้มว่ามีการขยับอะไรอยู่เบื้องหลัง รายงานยังกล่าวถึงจุดที่ถูกจับตาเป็นพิเศษในเชิงพื้นที่ ย้ำว่าหลายพื้นที่มีความสำคัญในภาพรวมทำให้การเปลี่ยนระบบยิง ถ้ามีจริง จะส่งผลต่อการประเมินความเสี่ยงและการติดตามข่าวในวันต่อๆไป และทั้งหมดนี้พาเราไปสู่คำถามเดียวกัน เมื่อด้านหนึ่งพยายามยืนยันพื้นที่ อีกด้านหนึ่งต้องรับมือกับข้อจำกัดของทรัพยากร สถานการณ์จะเดินไปสู่การลดระดับความตึงเครียด หรือจะเดินไปสู่การเปลี่ยนรูปแบบการปะทะที่คาดเดายากกว่าเดิมกันแน่ อีกด้านหนึ่งของภาพรวม แม้บางพื้นที่จะถูกเล่าว่าเริ่มนิ่ง แต่รายงานกลับย้ำชัดว่ายังมีจุดที่ตึงที่สุดและถูกจับตาหนักที่สุด นั่นคือเนิน สามร้อยห้าสิบ เพราะลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่แบบนี้ทำให้การเผชิญหน้ากลายเป็นเกมของระยะใกล้ เกมของการยื้อเวลา และเกมของการตรึงกำลังมากกว่าการวัดกันที่ตัวเลขบนแผนที่ สิ่งที่รายงานพยายามสื่อให้เห็นคือ ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ การปะทะไม่ได้เป็นเส้นตรง ไม่ใช่เดินหน้าแล้วจบ แต่เป็นการสลับจังหวะ เข้าออก ยื้อตรึง คุมมุมมอง และต้องระวังกับดักของภูมิประเทศตลอดเวลา เพราะเพียงมุมอับหนึ่งมุม ทางลาดหนึ่งทาง หรือแนวต้นไม้หนึ่งแนว ก็สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ในไม่กี่วินาที รายงานยังพูดถึงรูปแบบการตั้งรับที่ทำให้พื้นที่นี้ยากขึ้นไปอีก คือการใช้แนวกำบังและสิ่งปลูกสร้างเชิงสนามที่แข็งแรง รวมถึงการกล่าวถึงจุดหลบภัยลักษณะเป็นบังเกอร์ หรือทางเชื่อมใต้ดินในบางช่วงของพื้นที่ ซึ่งถ้ามีจริง จะทำให้การเคลียร์พื้นที่ต้องใช้ทั้งเวลา ความละเอียด และความอดทนสูงมาก เพราะทุกก้าวคือการตรวจซ้ำ ทุกมุมคือความไม่แน่นอน และหมดสถานการณ์ถูกลากไปสู่การยื้อระยะยาว รายงานก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะกล่าวถึงความสูญเสียในโทนที่หนักขึ้น ไม่ใช่เพื่อสร้างความตื่นตระหนก แต่เพื่อสะท้อนว่าจุดปะทะแบบนี้มีต้นทุนจริง มีผลกระทบจริง และทำให้คนจำนวนมากยิ่งติดตามด้วยความกังวลมากกว่าเดิม สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ชม คือรับรู้ว่าเมื่อรายงานพูดถึงความสูญเสีย เราควรพูดถึงด้วยความเคารพ ไม่ขยายข่าวลือ และไม่ใช้ถ้อยคำที่ยิ่งทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น อีกประเด็นที่รายงานสอดแทรกอย่างน่าสนใจคือ สงครามข้อมูล เพราะในช่วงที่ข่าววิ่งเร็ว ภาพและคลิปจำนวนมากถูกแชร์แบบไร้บริบท บางชิ้นถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นภาพตัดต่อ หรือสร้างด้วยระบบอัตโนมัติทำให้ผู้ติดตามต้องยิ่งระวัง ไม่ใช่แค่ระวังเหตุการณ์ในพื้นที่ แต่ระวังข้อมูลที่ทำให้เราเข้าใจผิดโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น ถ้ามองจากมุมของรายงาน เนิน สามร้อยห้าสิบ คือภาพแทนของความจริงอย่างหนึ่ง ต่อให้บางพื้นที่ดูเหมือนเริ่มสงบ แต่ตราบใดที่ยังมีจุดปะทะที่ยื้อและเข้มข้นแบบนี้อยู่ สถานการณ์โดยรวมก็ยังเปราะบาง และพร้อมจะเปลี่ยนทิศได้เสมอ ขึ้นอยู่กับจังหวะในสนามจริง มากกว่าจังหวะบนหน้าฟีดของโซเชียล เมื่อมองภาพรวมจากสิ่งที่รายงานเล่ามาทั้งหมด ช่วงท้ายของข่าวจะพยายามต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นว่า เหตุการณ์รอบนี้ไม่ได้เป็นแค่การปะทะกันที่แนวหน้าเท่านั้น แต่เป็นการเคลื่อนไหวหลายชั้นพร้อมกัน ชั้นของพื้นที่ ชั้นของทรัพยากร และชั้นของข้อมูลข่าวสารที่ไหลเร็วเกินกว่าที่คนทั่วไปจะตรวจสอบได้ทัน ในชั้นของพื้นที่ รายงานย้ำภาพว่ามีการผลักดันเพื่อยืนยันการควบคุมในจุดสำคัญอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับการตรวจและเคลียร์พื้นที่ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ควบคุมได้จริง ซึ่งนี่คือสัญญาณว่าอีกฝ่ายต้องการให้พื้นที่ที่ประกาศว่าคุมได้นั้น ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นความต่อเนื่องที่จับต้องได้ในภาคสนาม ในชั้นของทรัพยากร รายงานสะท้อนว่าความตึงเริ่มเปลี่ยนรูปแบบจากการปะทะแบบกดดันด้วยไฟสนับสนุนหนัก ไปสู่การวัดกันที่ความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์และการส่งกำลังบำรุง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องกระสุนและระบบยิงสนับสนุนที่ถูกพูดถึงอย่างระมัดระวัง เพราะถ้าทรัพยากรถูกจำกัดจริง รูปแบบการปะทะก็จะยิ่งคาดเดายาก บางช่วงอาจเงียบเพื่อปรับตัว บางช่วงอาจกลับมาตึงเพื่อชิงจังหวะ ซึ่งทำให้ผู้ชมไม่ควรสรุปเร็วจากภาพเพียงฉากเดียว ส่วนชั้นที่ สาม และอาจเป็นชั้นที่ส่งผลต่อสังคมมากที่สุด คือสงครามข้อมูล รายงานชี้ให้เห็นว่า ในยุคนี้ ภาพข่าวและคลิป สามารถสร้างอารมณ์ได้ภายในไม่กี่วินาที แต่ความจริงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ หลายเหตุการณ์กลายเป็นประเด็นถกเถียงทันทีว่า เป็นภาพจริงหรือภาพที่ถูกสร้างขึ้นทำให้ผู้ชมต้องตั้งหลักให้ดี เพราะการแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจน อาจยิ่งทำให้ความตึงเครียดลุกลามไกลกว่าพื้นที่จริง และนี่คือจุดสรุปที่เหมาะกับช่วงท้าย หากติดตามตามแนวทางของรายงาน สิ่งที่ต้องจับตาในวันต่อๆไปมี สาม อย่าง หนึ่ง การยืนยันพื้นที่ว่าคงอยู่ได้จริงหรือไม่ สอง จังหวะของไฟสนับสนุนจะเปลี่ยนชนิดหรือเปลี่ยนความถี่อย่างไร และ สาม กระแสข้อมูลบนโซเชียลจะถูกกรองได้แค่ไหนก่อนส่งต่อ ท้ายที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน หรือรับข่าวจากช่องทางไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของคนในพื้นที่ การติดตามข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และการไม่ปล่อยให้อารมณ์พาเราไปไกลกว่าข้อเท็จจริง เพราะในสถานการณ์ที่เปราะบางแบบนี้คำพูดและการแชร์ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้พอๆกับเสียงปะทะในภาคสนามเลยทีเดียว